สนับสนุนโดยวิว ซีรีส์เกาหลีพากย์ไทยมากที่สุด
กลับมาอยู่กับความอร่อยกันต่อนะคะ ในช่วงอร่อยตามตรอกบอกเลยว่าจึ้งค่ะ ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งร้านอร่อยที่
อืม
Food Villa ราชพฤกษ์ค่ะ
ใช่แล้วซึ่งร้านนี้นะคะ เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าอร่อยมากเอาแต่พูดว่าอร่อยอร่อยอร่อย
คือโปรดิวเซอร์กินร้านนี้มาแล้วกว่า ห้า ปี คุณผู้ชมคิดดู
<laughs> ถูกต้อง
แล้วก็ยังกินต่อ
ใช่กับร้านตี๋เก้าเย็นตาโฟลูกชิ้นแคะลูกชิ้นป่าเยาวราชนั่นเอง
ร้านเขานะคะ มีทางพวกลูกชิ้นแคบ เยอะมากๆ
เอาพูดพูดได้หมดสิ
พูดไม่หมดไง ก็เลยไม่รอช้าแล้วคุณผู้ชมไปหาของกินกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ค่ะ
มากันแล้วนะคะสำหรับเมนูโปรดของอ้อนก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะนั่นเอง
<laughs>
เอออ่ะอ้อนขอลองที่เย็นตาโฟก่อน
มา ได้เริ่มเลย ขอแอบเขี่ยดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
มีทุกอย่างโอ้ยเยอะมาก อันนี้พิเศษไหมนี่ปกติ
เอา โอ้โห นี่คือปกติ หกสิบ บาท คุณผู้ชมกินชามเดียวก็อิ่มแล้วนะ เอาจริง
จริงเยอะมาก
ขอชิมลูกชิ้นแคะก่อนเลยได้ไหมอะ
น่ากิน ได้สิ <laughs> มันดูนุ่มมากเลยอ่ะ
น้ำซุปดีมาก
อ่า
มันจะมีความเปรี้ยวหวานนิดนึงตามสไตล์ของเย็นตาโฟเขา
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ตัวลูกชิ้นแคะนะคะ อันนี้บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ อ้อนอะกินตัวลูกชิ้นแคะนึ่ง
อืม
นุ่มมากๆ นึ่งมาได้กำลังดีมาก
แบบพอดีเป๊ะ
ใช่ ที่สำคัญคือเขาให้เส้นเยอะมาก
อันนี้คือเส้นปลา
น่ากินมากของใคร อืม
ปกติเวลาเธอกินก๋วยเตี๋ยวเธอชอบเส้นอะไรที่สุด
อืม เส้นหมี่ หมี่ขาวเธอ
อุ้ยทำไมดูแบบเป็นผู้หญิงรักสุขภาพ ฉันชอบกิน ชอบกินเส้นเล็ก
เออเออใช่เธอเป็นคนกินเส้นเล็กบ่อย ฉันฉันเห็นละ
<laughs> ใช่
กินกี่ทีก็เส้นเล็ก
นี่เส้นปลา
ค่ะ
ว้ายน่ากินมาก อืมเหมือนที่เธอบอกเลยว่ามีความแบบเปรี้ยวหวาน แต่ว่าก็คือกลมกล่อมนะคะ ใครชอบรสจัดกว่านี้ก็สามารถปรุงได้อืม
อ่ะปรุงได้ อันนี้เราแบบแทบไม่ได้ปรุงเลย ของอร่อย
ชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องอะเครื่องเยอะมาก
เครื่องเยอะมากเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าใส่เครื่องเยอะสุด
อืม
ๆ มาขอกันที่อีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูน้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำใสง่ายๆนะคะ
อืม
เหมาะกับเด็กๆ คุณน้องๆ หนูๆ คุณพ่อคุณแม่ทานได้หมดเลยหูบะหมี่เขามีความแบบ
อืมเส้นน่ากินมาก
ใช่ อ่ะอ้อนจะลองกับลูกชิ้นแคะทอด เมื่อกี้ลองนึ่งไปแล้ว
อืม จริงๆ คือนอกจากลูกชิ้นแคะก็คือมีอย่างอื่นอีกเต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
จริง
ขอชิมลูกชิ้นแคะบ้างดีกว่า
อืม
อืม
คุณผู้ชมแต่เซอร์ไพรส์มากเลยอะ
อืม
น้ำซุปกลมกล่อมมาก ทำออกมาแบบเค็มนำนิดนึง แล้วก็มีความเชงเชงนัวนัวๆ
อืม
ลองชิมดู
ก็คือน้ำซุปมีรสชาติอยู่แล้ว
ใช่ แทบไม่ต้องปรุงเลยอะน้ำใสอะดี
อุ้ยอืม อืม อร่อยอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็คือแบบตัวเครื่องเขาอร่อยอ่ะเขาทำดีมากแต่ละอย่างอ่ะ
อืม
ลูกชิ้นแคะอร่อยมาก
ลูกใหญ่แล้วก็ทอดได้ดี ไม่อมน้ำมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเมนูเย็นตาโฟ ต้มยำหรือว่าน้ำใสนะคะ
อืม
ลองทุกเมนูแล้วบอกเลยค่ะว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก สำหรับร้านตี๋เก้าเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวแคะนะคะ ตั้งอยู่ใน Food Villa ราชพฤกษ์ค่ะ อยู่ที่ล็อก อี ศูนย์ สอง สี่ ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ เวลา แปดโมงเช้าจนไปถึง สี่โมงเย็นเลยค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า ห้า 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 เก้า สี่ ค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็ไปกันต่อกับอีกหนึ่งร้านจ้า
ถูกต้อง ซึ่งจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่พี่ที่ออฟฟิศของไข่ชอบซื้อมาฝากมากๆใช่
จริงเหรอ
เป็นร้านแบบกล้วยทอด ซึ่งร้านเขาไม่ได้มีแค่กล้วยด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านเขามีอะไรบ้าง
อ่ะ มากันที่ร้านสุดท้ายของช่วงนี้นะคะ กับร้านกล้วยทอดเทพรสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว ซึ่งไข่บอกไปแล้วนะคะ ว่าเป็นร้านที่บริษัทไข่เนี่ยซื้อมาฝากบ่อยมาก
จริงเหรอ
แต่ว่ายังไม่เคยมาเจอหน้าร้านแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้กินแบบทอดสดๆใหม่ๆเพราะฉะนั้น
นี่แหละ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลย
ลุยเลย ขอบคุณค่ะ เราสั่งกล้วยทอดมา ซึ่งมันก็จะเป็นแบบกล้วยทอดแบบชิ้นบางๆ
ค่ะ
แต่ว่าโตใหญ่โตอลังการแบบนี้
หอมๆเลยอ่ะ
จริงดูไม่มีน้ำมันเลยนะคะ ชิมปอง
อากินเลย อืมเข้ากันดีมากเฮ้ยคือแป้งดีอ่ะ
อืม
เออ แป้งมันจะมีความหวานๆเค็มๆเนาะ
อืม
แต่ว่าชอบที่เขาทอดแล้วออกมาได้ไม่อมน้ำมันดีอ่ะ
อืมกินแบบตอนทอดสดๆ
อืมดีดีดี
แล้วมันอร่อยมากคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรนะจ๊ะ
กล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะคะคุณผู้ชม
ไม่เคยกินเลยอ่ะอันเนี้ยนะ
อุ๊ยอันนี้คือแบบร้อนๆเลยอ่ะ
อุ้ยเขาแบบทำมาได้พอดีคำมากๆ เป็นรสชาติใหม่ๆเหมือนกันนะ ไม่เคยกินรสชาตินี้เลยอ่ะ
อืม
มันจะมีความหอมน้ำผึ้ง กลิ่นน้ำผึ้งเนี่ยคือแบบตีขึ้นมาเลยตอนเรากัด
อืมอืม แป้งมันจะไม่เหมือนกันกับอันเมื่อกี้ด้วย
อ่ะอันเมื่อกี้
อืม อันนี้อร่อยมากกล้วยตากทอดอ่ะ
มากันที่อีกหนึ่งเมนูนะคะ ของร้านนี้ก็คือข้าวเม่านั่นเอง แล้วต้องบอกว่าข้าวเม่าเขามีหลายไส้มากๆคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นข้าวเม่าเผือก
ค่ะ
ข้าวเม่ามัน แล้วก็ข้าวเม่ากล้วยนะคะ
ถูกต้อง
เริ่มเลย
ว้าย แป้งเขาทอดแบบกรอบๆมากคุณผู้ชม อุ๊ย เสียงกรอบมาก เป็นไง
อืม อุ้ย นี่อ่ะ
อืม
อุ้ย ตัวข้าวเม่าเขาหอมมากๆ หอมใบเตยนะคะแล้วเขาก็เอาไปชุบแป้ง
อืม
แป้งเขาก็ไม่ได้หนามาก
คือข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในมันมีความแบบนุ่มหนึบอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันๆหอมๆอืม อันอร่อยมากคุณผู้ชมข้าวเม่าอะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวเธอชิมเผื่อเดี๋ยวฉันชิมกล้วย
ได้เหรอ วู้
อ๋อ แต่เผือกก็น่ากินนะเนี่ย
ไส้ทะลักเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เขาทอดดีมากเลยอะ ข้างนอกมันมีความแบบกรอบ
อยากซื้อกลับบ้านอ่ะ
ซื้อเลย สามารถซื้อกลับบ้านไปฝากผู้คนได้ ว้าว นี่คือ original นะคะ ไส้กล้วยแบบนี้เลย ไม่ยอมหักด้วยไม่
ยอมหักแต่ไม่ยอม
ยอมงอแต่ไม่ยอมหัก
ยอมงอแต่ไม่ยอมหัก
นี่ด้านในข้าวเม่าก็จะเป็นกล้วยสุกแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองชิมกัน อืม เออกล้วยอร่อยมากอืม
รสชาติต่างกับกล้วยทอดเมื่อกี้ไหมแบบตัวกล้วยอ่ะ
ต่างเลยเพราะว่าเป็นกล้วยสุก
อ่า
พอกล้วยไปโดนความร้อนนะคะ
ค่ะ
มันเหมือนมันหวานขึ้น มันมีความแบบว่าเหมือนครีมกล้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะอืม
อืม
คือ perfect
บอกเลยว่าทุกเมนูเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ร้านกล้วยทอดเทพรสค่ะ ตั้งอยู่ใน Food Villa ราชพฤกษ์นะคะ อยู่ที่ล็อก อี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ เวลา แปดโมงเช้าจนไปถึง สี่โมงครึ่งเลย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ค่ะ
ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าช่วงกินฟรียกโต๊ะ พี่ปออนบเขารออยู่กับหมอขวัญแมนเวอร์
อืม ใช่แล้วไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับผมมาถึงช่วงกินฟรียกโต๊ะกันแล้วนะครับผมวันนี้จะมาหาผู้โชคดีให้หมอขวัญ
ดูได้ใครจะดวงดีมั่ง
ถูกต้องเห็นมีคนนั่งกินตรงนู้นเดี๋ยวเราไปกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากให้เล่นเกมกับเรานิดนึงเล่นกับหมอขวัญแม่นเวอร์ให้แข่งกันเกมของเขาไม่ยากครับผมให้บอกชื่อทางวิทยาศาสตร์ของไดโนเสาร์แต่ละประเภทแข่งกัน งงเลยงง พูดเล่นชื่อผลไม้ง่ายๆพูดสลับกันไป
ครับ
ใครนึกไม่ออกหรือนึกไม่ทันเวลาหรือพูดซ้ำแพ้
ให้ผมเริ่มก่อนเลยไหมครับ หรือว่า
อ่าเริ่มก่อนเลย
เริ่มเริ่มก่อนเลยครับพี่
ส้มครับ
มังคุดครับ
มะละกอ
เอ่อกล้วย
มะพร้าว
องุ่น
ส้มโอ
เอ่อละมุด
ลำไย
เอ่อ ส้มส้มส้ม
ลงไปแล้วลงไปแล้ว เหมือนใจดีอ่ะเหมือนอยากจะให้
ดวง ดวงสู้น้องไม่ได้ไง
เออ
น้องดวงดี
โอ้โหสุดยอดมากเก่งมากครับผมยินดีด้วยครับผมวันนี้นะครับกินฟรียกโต๊ะไปนะ
เก่งมากครับ
ขอบคุณชีพจรลงพุงนะครับ ผมได้กินฟรียกโต๊ะครับผม
เย้ ขอบคุณครับวันนี้อิ่มอร่อยกันนะครับผมทั้งสองร้านกับหมอขวัญแม่นเวอร์ของเรานะครับผมหมอขวัญฝากผลงานนิดนึงหรือช่องทางการติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ก็มีทาง ไอ จี นะครับทาง ไอ จีติดตามได้เลยครับผม
ครับผม วันนี้ผมแล้วก็หมอขวัญลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สิงเหมือนกันเหรอ
สิง เขามีพรสวรรค์เรื่องการเสี่ยงโชค
โอ้โห คู่นี้เลยถูกมากเลยเนี่ย
แล้ว ใช่ แล้วอยากให้แนะนำอยากแนะนำเขาเอาให้สุดเลยก็คือไปขอย่านาคที่วัดมหาบุตร
นี่เขาก็ถูกทุกงวดอยู่แล้วนะครับ
มีวิธีพูดด้วยไว้เทปต่อไปนะหรือหรือนะ
อ่าโอเค
พาหมอขวัญไปเดี๋ยวจะไปไปขอย่านาคแบบถูกวิธี
Amarin Tiwi.